สวัสดีครับ ภาษาไทย ป สี่ สัปดาห์ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ คลิปนี้ใช้ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาถึง สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คำเป็นคำตายดูไม่ยาก พร้อมยังครับ ไปเรียนรู้กันเลย ให้นักเรียนอ่านพร้อมๆกับครูหนุ่มนะครับ สามารถกดหยุดแล้วก็อ่านเองได้นะครับ แล้วสังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีนะ พระบรมราโชวาท ในปัจจุบันนี้ปรากฏว่าได้มีการใช้ถ้อยคำออกจะฟุ่มเฟือย และไม่ตรงกับความหมายอันแท้จริงอยู่เนืองๆ ทั้งออกเสียงก็ไม่ถูกต้องตามอักขระวิธี ถ้าปล่อยให้เป็นไปดังนี้ ภาษาของเราก็จะมีแต่ทรุดโทรม ชาติไทยเรามีภาษาของเราใช้เอง เป็นสิ่งอันประเสริฐอยู่แล้ว เป็นมรดกอันมีค่าตกทอดมาถึงเรา ทุกคนจึงมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาไว้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาดูกันคำเป็นนะครับ คำเป็นที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกา เช่น อาลี ปาทู โมโห คำที่มีตัวสะกดในมาตรา แม่กง กล กลม เกย เกล เช่น อะไรบ้างครับ สร้อย กางเกง แมวเหมียว คำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น อำ ไอ ไอ เอา ยกตัวอย่างเช่น เครากำไล ใบไม้ นี่ครับ เป็นตัวอย่างของคำเป็นนะครับ ตัวอย่างของคำเป็นอีกนะครับ ให้เห็นชัดเจนเลยก็คือ อ้าว ตัวแรกคืออะไรเอ่ย ซออู้ ท่าเรือ เคหา ราตรี หิ่งห้อย โป๊ยเซียน นะครับ ถ้าเป็นประโยคเลยนะ ประโยคที่ มีคำเป็นทุกคำนะครับ ถ้าฟังไม่ทันเด็กๆกดหยุดแล้วก็ ย้อนกลับไปทบทวนดูได้นะครับ วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในสมัยก่อน ดวงดาวส่องแสงแพรวพราวในยามราตรี เราไม่จำเป็นต้องซื้อของเล่นที่มีราคาแพง อ่ะ เมื่อรู้จักคำเป็นแล้วเรามารู้จักคำตายมั่งนะครับ คำตายมีลักษณะดังนี้นะครับ คำ ประสมด้วยสระเสียงสั้นในมาตรา แม่กอกา ยกเว้น ยกเว้นอะไร อัมไอไอเอา เช่น เช่น ตัวอย่างเช่น โต๊ะ กระทะ เอะอะ คำในคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กบ กด กบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นักโทษเข็ดหลาบ เมฆหมอกนะครับ อ่า บางคนคิ้วขมวดเลย อันนี้เป็นเหมือนเหมือนการทบทวนความรู้ในระดับชั้นช่วงชั้นต้นที่เราเคยเรียนมานะครับ อ้าวตัวอย่างคำตายโป๊ะ พรุ สุริยะ มะกอกวิทยุสับปะรดนะครับตัวอย่างคำตาย อ่าถ้าเป็นประโยคคำตายได้แก่ โปรดเถิดมนุษย์หยุดทำลายโลกกันเสียที นุชเก็บดอกกุหลาบไปปักแจกันอ่าอีกตัวอย่างนะครับสุนัขเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก อ่าโดยสรุปคือคำเป็นคำตายจำแนกตามเสียงสระและตัวสะกดซึ่งเป็นหลักเกณฑ์สำคัญในการผันอักษรคำเป็นคำตายแยกยังไงฮะแยกโดยจำแนกจากอะไรครับ จากเสียงสระและตัวสะกดนั่นเอง อ้าวครูหนุ่มมี แบบทดสอบความรู้สัก นิดหนึ่งนะฮะลองไปทำด้วยกันนะครับลองไปทำด้วยกันนะ นะครับ อ่าไม่เกี่ยวกับคะแนนนะลองดูว่าเราจะได้กี่คะแนนครูหนุ่มมีให้ทำห้าข้อนะครับข้อใด เขียนสะกดคำจากคำอ่านที่กำหนดได้ถูกต้องเพชรฆาตเพชรฆาตตอบอะไรมั่งใครฟังไม่ทันกดสต็อปไว้ก่อนนะ ตอบอะไรเอ่ยครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกเขียนคำตอบไว้ครับอ่าไปดูข้อสอง บาททยักบาททยักเขียนยังไงหนึ่งสองสามหรือสี่ครับ ไม่ทันกด stop ไว้นะอ่านให้ชัดเจนแล้วค่อยตอบ ข้อสามอดีตชาติเขียนยังไงครับ อดีตชาติหนึ่งสองสามสี่ ไม่ทันกด stop ไว้นะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องคะแนนเราลองทดสอบดูเฉยๆข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้องมีให้หนึ่ง กระตือรือล้น กระตือรือล้น กระตือลือล้น กระตือรือร้นสี่คำเนี่ยอันไหนเขียนถูกนะครับมีข้อเดียวแน่นอน นะครับอ้าวท้ายสุดข้อท้ายสุดข้อใดเขียนได้ถูกต้องสะกดได้ถูกต้อง คนโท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 มันออกเสียงเหมือนกันหมดเลยแต่ข้อไหนถูกอ้าวลองครับลองบางคนบอกครูหนุ่มเดาได้ไหมอ๋อ ลองใช้วิจารณญาณในการเดาดูละกันนะครับพร้อมยังครูหนุ่มเฉลยแล้วนะ ใช่แล้วครับข้อแรกนะครับ ที่สะกดถูกต้องคือเพชฌฆาตสะกดตามข้อสี่นะมีใครถูกมั่ง นะครับเพชฌฆาต ข้อสองบาทยักษ์เขียนอย่างนี้นะครับ บาทยักษ์นะครับคำอธิบาย ข้อสามอดีตชาติเขียนอย่างนี้นะครับอ่านว่าอดีตชาตินะครับ เห็นไหม สุดข้อสี่กระตือรือร้นนะครับมีรอเรือสองตัวนะสองตัว นะครับ ข้อท้ายสุดคนโทคนโทเขียนตามตัวเลย คนโทคนโท คนโทเขียนตามตัวเลยนะครับบางคนคิดไปซะเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ อ้าวท้ายสุดครูหนุ่มมีใบงานให้ไม่ได้ยากเลยสัปดาห์นี้นะครับให้นักเรียนบอกความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้นะครับ อ่ามีคำว่าอะไรลองอ่านดูนะครับบอกความหมายตามคำที่ขีดเส้นใต้นะ คำที่ขีดเส้นใต้มีอะไรมั่งเห็นไหมครับ ข้อแรกจะเป็นบรรลัยข้อที่สองจะเป็นรอบคอบข้อที่สามจะเป็นบริวารแต่ให้เด็กๆอ่านเนื้อความก่อนนะแล้วค่อยตอบ นะครับตอบให้ถูกต้องถ้าเกิดว่าใครไม่ไม่ไม่ได้รับใบงานหรือว่าไม่สะดวกเรื่องของใบงานเขียนลงในสมุดได้แล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้ครูประจำชั้นนะครับ อ่ะสัปดาห์นี้ครูหนุ่มมีให้ เรียนรู้เรื่องของคำเป็นคำตายนะครับสัปดาห์หน้าเราจะเรียนรู้อะไรกันคอยติดตามนะนะครับสัปดาห์นี้พอแค่นี้ก่อนดูแลสุขภาพให้ดีนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดสวัสดีครับ